มิจฉาทิฏฐิแปดที่หนึ่งที่ชาวพุทธเราจะต้องละให้ได้นะในความเป็นโสดาบันจะต้องเปลี่ยนความเห็นตรงนี้ให้ได้ว่ากรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล นะ ไม่มีใครบันดาลอะไรคนนี้จงไปถูกรถชนคนนี้จงไปป่วยคนนี้จงไปเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ไม่มี และถ้าเราไปเข้าใจอย่างนั้นเราจะเข้าใจผิดในเรื่องของกรรม เพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวกำหนดต่างๆเนี่ยมันคือการ ปฏิบัติทางกายวาจาจิตของเรา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพุทธเจ้าจึงบอกกับภารทวาชกวาเสฏฐาว่าบุคคลเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมเป็นกษัตริย์ก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมนะ เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมอย่างนี้ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกลัวกรรมนะ มากมายนะเพราะพระองค์เนี่ยสอนวิธีเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมเอาไว้ด้วยนะ ด้วยการมาถอนอุปทานความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า นั้นคนบางคนพอรู้ว่าโอ้โหทุกอย่างเป็นไปตามกรรมหมดเลยก็นึกว่ากรรมเป็นเทพเจ้าซะแล้ว สั่งโน่นนั่นนี่โดนบันดาลได้ทุกอย่างไม่ใช่ มันแก้ได้ที่ตัวเราเราเนี่ยไปยึดมั่นในระบบของกรรมเอง ระบบของกรรมคือระบบของขันธ์ห้านั่นเอง ถ้าเราถอนความยึดมั่นในระบบของขันธ์ห้าได้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรากรรมไม่มี นะ ระบบของกรรมจะถูกปล่อยวางถูกโยนทิ้งไปนะเราก็ไม่ต้องรับกรรมอีกต่อไปพระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่ต้องรับกรรมอะไร นะ ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปนี่ให้เข้าใจอย่างนี้ดีๆนะ ดังนั้นผู้ที่บอกว่าอ้อนวอนศาลเทพเจ้าสวนป่าศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้วจะได้ ผู้เจ้าจะปฏิเสธเลย ปริพาชกในครั้งพุทธกาลก็มีความเห็นอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่พระองค์เนี่ยบอกว่า บอกกับปริพาชกนั้นว่าถ้าการอ้อนวอนเนี่ยมันได้เนี่ยใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ โยมก็รวยกันหมดทั้งโลกนี่อ้อนวอนเป็นกันหมดนะโยมก็อ้อนวอนเป็นผมขอร้อยล้านนี่ก็ขอพันล้าน นี่โอ้โหขอกันได้หมดเลย ใช่ไหมมันไม่ใช่นะ ทุกคนต้องกลับมาสร้างเอาเอง ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตต่างหากนะตัวนี้คือกรรมทางกายวาจาจิตนะ เป็นตัวที่จะชี้ว่าเราจะได้เป็นอะไรต่อไป